สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาดูเรื่อง preference กันต่อนะครับ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของ การ เอา preset ใส่เข้าไปใน Catalog ของใน Lightroom นะครับ ก็คือต่อจากครั้งก่อนก่อนนะครับ ครั้งก่อนเราพูดถึงเรื่องตรงนี้ไปแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ของ preset กันบ้างนะครับ อย่าง location นะครับ เช็คตัวนี้ store preset with this catalog เนี่ย ก็คือ ถ้าเกิดเราทำงานใน catalog ของ Lightroom อันนี้เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็สร้าง preset ไว้ หรือว่ามี preset อะไรก็ตามที่เราสร้างหรือเราได้มาแล้วเราเก็บเอาไว้ใช้ทำงานนะครับ แล้วเราต้องการเอา catalog อันเนี้ยไปใช้กับเครื่องอื่น ปัญหาคือเครื่องนั้นเนี่ยอาจจะไม่มี preset ที่เราใช้อยู่ นะครับ หรือว่า มันมี preset ชุดอื่น ซึ่งเราไม่ชอบหรือเราไม่ต้องการใช้ พูดง่ายๆนะครับ ก็คือเราต้องการยก Catalog เนี้ยพร้อม preset ไปใช้ทำงานในเครื่องอื่น โดยที่เราไม่ต้องลำบากมานั่ง save preset เก็บไว้อีกที่หนึ่งแล้วค่อยไป install preset ใหม่ที่ตรงนู้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้เช็คตัวนี้แล้วสั่ง export preset นะครับ ถ้าเราเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสั่ง ไม่ใช่ export preset นะครับ เราก็สั่ง export as catalog เนี่ย พอสั่งปุ๊บ เซฟไป catalog ตัวนี้นะครับ ออกไปเก็บไว้อีกที่หนึ่ง แล้วเอาไปทำงานที่อื่นเนี่ย มันจะ จัดการเอา preset เนี้ยไปด้วยเลย พอเราเปิด catalog นี้ที่เครื่องไหนก็ตาม preset ที่เราชอบที่เราใช้เป็นประจำเนี่ย มันจะตามไปด้วย สะดวกมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมาะมาก ถ้าเกิดว่าเราต้องการย้ายเครื่องทำงาน โอเค ตัวนี้นะครับเรียบร้อยไปแล้ว 1 อัน แต่ตอนนี้ผมขอเช็คออกก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้ button ปุ่มตัวนี้นะครับ มันบอกว่า show Lightroom Preset Folder คือ พอเราคลิกนะครับ มันจะไปเปิด โฟลเดอร์ preset ทั้งหมดทั้งหลาย ที่มีใน Lightroom เนี่ยมาให้เรา ไม่ว่าเราจะทำ preset อะไรไว้หรือมี preset อะไรบ้างมีอยู่ในนี้ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้เซฟ preset เข้าไปใน catalog เพื่อจะไปทำงานที่อื่นเนี่ย ปัญหาคือ preset พวกนี้มันจะไม่ตามไปด้วย เช็คอันก่อนเนี่ยเพื่อย้ายเครื่องแล้ว คราวนี้เรามาดูว่าเราต้องการเห็น preset ตัวนี้ เพื่ออะไร โฟลเดอร์พวกนี้เพื่ออะไรนะครับ อย่างเช่นผมขอแนะนำนะครับ มันมีประโยชน์ตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราได้ preset ใหม่ๆ เราซื้อ preset มา เราได้ preset มาจากเว็บ ใหม่ๆนะครับ ปัญหาคือเราไม่รู้จะไปไว้ที่ไหน ต้องไปนั่งหาวิธี Search ในเน็ตหาวิธีนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเหรอนั่งท่องจำ path อะไรพวกนี้เนี่ยวุ่นวายนะครับเนี่ย path มันลึกมากเลยเนี่ย ซึ่ง ไม่ควรจะต้องมานั่งจำถูกไหม เราก็จัดการ เอา preset นะครับหาผมขอหา preset มาอันนึงก่อน แล้วก็เอามาใส่ไว้ อย่างอันนี้นะครับ ผม คิดว่าpreset นี่น่าสนใจ จากรูปนี้คลิก preset ทีเดียวจะได้เป็น แสงลอดมานะครับ เป็น flare เขาเรียกว่า Sun Flare Glow Effect นะครับ ของ Matt Krukowski เลยนะครับ ผมจำชื่อเขาไม่ได้แน่ๆจริงๆ ดูวิดีโอเขาบ่อยนะ แต่ว่าไม่เคยจำได้เลยชื่อเขาอ่านไว้ไง นะครับ จริงๆ preset เนี้ยทำไม่ยากทำเองก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้มาสมมุตินะครับเราดาวน์โหลดมา คลิกดาวน์โหลดปุ๊บ Sun Flare Effect นะครับ คลิกอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด save ปุ๊บ โอเค เปิดมาดูนะครับ มี Matte Sun Flare Effect เป็น zip file นะครับ zip file เราดับเบิลคลิกให้มันมาเป็นโฟลเดอร์นะครับ ตัวนี้มี Sun Flare Left กับ Sun Flare Right นะครับ เราจะเอามาใส่ใน Lightroom ยังไง ตอนนี้นะครับ Lightroom เนี่ย ถ้าเกิดผมเปิดdevelop เข้าไปปุ๊บ ใน preset พวกนี้นะครับ จะไม่มีเห็นไหม ไม่มีใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เข้าไป preset ตัวนี้เป็น preset ที่อยู่ใน develop preset นะครับ คือ preset ของ Voodoo Develop แล้วก็เข้าไปที่ develop preset นะครับ ก็จัดการ copy หรือว่าลากไปก็ได้นะครับ ใส่ฟึบ ลากไปเสร็จฟึบ มันก็ยังไม่เห็นถูกไหม ให้ปิด Lightroom ไปทีนึงก่อน ปึ๊บ ปิดเสร็จ เปิดขึ้นมาใหม่ ปึ๊บ มาแล้วครับ Matte Sun Flare Effect เห็นปะ พอเราเข้ามาตรงนี้นะครับ เราลากเข้ามาแค่นี้ เราได้ preset มาจากไหนก็ตามนะครับ เอาไปใส่ให้ถูกที่นะ ถ้าเป็น preset สำหรับทำเว็บก็เอาไปใส่ใน web template อะไรเงี้ยนะครับ web gallery web template อย่างอันนี้เป็น develop preset ก็ใส่ที่ develop preset นะครับ ใส่เสร็จ ก็ จัดการเอามาจิ้ม เอาเมาส์ยังไม่ต้องคลิกนะครับ ดูที่ตัว navigator นะ เอาเมาส์ไปวางเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันมี preview เล็กๆให้ดูว่าชอบไหม คลิกดูก็ได้ครับ มันค่อยไปทำอันใหญ่ เห็นป่ะ ก็แล้วแต่เรานะครับ อย่างรูปนี้มันไม่เหมาะ ลองดูรูปนี้ครับ ปึ๊บ รูปนี้โอเค ไหนลองดูซิ work ไหม Sun Flare เข้ามาทางด้านซ้าย ฟึบ มันก็สวยดีนะ ถูกปะ แล้วถ้าเกิดเราต้องการแก้ทำไงครับ ให้ลองดูนะครับว่ามันคือ sun flare ให้มันดูว่า ให้ดูว่ามันทำได้ยังไง ตรงนี้เนี่ยต้องใช้ความเข้าใจนิดหน่อย แต่อันนี้เนี่ยเขาทำตรงนี้ พอเราคลิกนะครับ เขาเพิ่มให้แสงมัน warm ขึ้น ตรงนี้นะครับ Gradient Filter ให้มัน warm ขึ้นและให้มันสว่างขึ้น เหมือนกับว่ามีแสงรั่วเข้ามานะครับ เราสามารถเลื่อนได้นะ Preset เนี่ย เราแก้ของเขาได้นะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าอันนี้เนี่ยอยากให้เหลืองกว่านี้ อยากให้มันออกส้มๆ เห็นปะ หรือว่าอยากให้มันสว่างกว่านี้ ให้มันฟุ้งๆ ได้ แล้วเราก็เซฟเก็บเป็นของเราอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันลึกไปละ ผมขอเอาไว้สอนอีกทีดีกว่านะครับ โอเค นี่คือวิธีการเอา preset ที่เราได้มาจากเว็บ หรือได้มาจากเพื่อนได้มาข้างนอกเนี่ยนะครับ เอามาเก็บเอาไว้เพื่อใช้ในแคตตาล็อกของเรา แล้วถ้าเกิดว่าเราจะลบ preset ทำยังไงครับ เห็นตรงนี้ไหม ตอนนี้ develop preset มี Matte Sun Flare Effect อยู่ถูกไหมครับ เราจะลบตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราลบตรงเนี้ย เราจะลากเข้าไปเนี่ย move to trash ก็ได้ แต่ถ้าเกิดลบตรงเนี้ย มันจะไม่หายจาก Lightroom เราต้องไป restart ปิด Lightroom แล้วเปิดใหม่ แต่ถ้าเกิดเราบอกเราต้องการลบอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยอะเกะกะ น่ารำคาญมองหาอะไรลำบากต้องโคเยอะ คลิกเสร็จนะครับ คลิกลบ ปึ้ง หายไปแล้วถูกไหมใน preset มันก็หายไปด้วยนะครับ ง่ายดี แล้วเราทำงานต่อได้เลย preset อันนี้ก็ยังอยู่ ยกเว้นว่าเราจะไป undo มันหรือว่าเราจะไปเอามันออก โอเคสำหรับตรงนี้นะครับ วันนี้ขอเป็นสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้อ๋อลืมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ไหนจะพูดถึง preset ก็พูดให้หมดเลย Lightroom Default เนี่ย คือถ้าเกิดว่ามันมี preset อะไรต่างๆ ที่เราไปแก้อะไรต่ออะไรเนี่ยครับทำไปหมดแล้วเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่ามันรกวุ่นวายเกินไป อยากจะล้างอ่ะพูดง่ายๆอยากจะล้าง preset ทิ้งหรือ template ทิ้งนะครับ ให้คลิกเลือกได้นะครับ เป็นแต่ละอย่าง export preset บางทีเราทำไว้เยอะมากแล้ว อยากสมมุติว่าทำไปแล้วไม่ใช่แล้วอ่ะ มันเกะกะ อยากจะล้างแล้วทำใหม่หมด กด restore นะครับ มันจะ reset ไปเลย ทุกอย่างที่เราทำแก้ไขอะไรเงี้ย มันจะหายไป กลายเป็น default ของ Lightroom ตั้งแต่ต้นนะครับ อันเหลือนก็เราเพิ่ง install Lightroom เลย ทุกอย่างตรงนี้แก้ได้หมดนะครับ สามารถ reset ได้หมด โอเค ครั้งต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงเรื่อง external editing ละ คราวนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ